ให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาใส่ เบ็ดเพียกครับมันลงซี่อีกแล้วมื้อนี้ครับมาหากินหาซี่ยูซี่พี่เลยครับพี่น้อง อืมมื้อนี้ก็ มาใส่ครับ เบ็ดเพียก ใส่เบิงยูซี่ครับพวกเพิ่นใส่กับว่าเพิ่นถึกเลยครับ เพียกเพียกครับใส่เหยื่อขีดตะโลยครับ นี่ครับที่เริ่มใส่อย่างนี้เลยไปครับ ใส่ล็อกคางฟังนะครับพี่น้อง เหยื่อขีดตะเดือนครับ ครับ ครับ นี่ใส่ ใส่เบ็ดจมครับ เบ็ดเพียกเบ็ดจมนี่แหละครับพี่น้อง เออที่ได้ใส่ลูกกระ ตุ่มครับ ตุ่ม ใส่ให้มันจมครับไปหดดินพุ่นละ อืมครับ ลูกกระตุ่ม เอาหินครับ ที่สิมัด เบ็ดไปพร้อมเลยครับนี่เสียบเหยื่อไปพร้อม แต่น้ำเหมือนยังลายอยู่ครับพี่น้อง น้ำก็เกือบครึ่งฟังซี่เพิ่นแหละครับพี่น้อง ใส่เหยื่อขีดตะเดือนนะครับนี่ขีดตะเดือนตัดครับ นี่ก็มาใส่เบ็ดเบอร์สิบหกครับ เบ็ดเบอร์สิบหกครับมาใส่ ก็มาใส่ซี่เท่าใดครับโอ้ยฟังแต่เสียงนกแข่งกาครับพี่น้อง นกเขาขันมาแต่นกอันใดนะครับ หลายชนิดหลายอย่างครับพี่น้อง อืม อันนี้ก็มาลองเบิ้งนะครับพี่น้อง อ่าสิถือบ่สิกินเบ็ดบ่ล่ะครับอันนี้ อืม เสียงนกเขา มือนี้เป็นมือแรกนะครับที่มาใส่อยู่นี่ครับ เพียก ให้พี่น้องติดตามเบิ่งเด้อครับถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าพุ่นนะครับพี่น้อง มาลุ้นนำกัน ว่าสิมีปลากินเบ็ดบ่ครับ นี่น้ำบกครับน้ำก็ เซาไหลแล้วครับ ไหลก็ไหลบ่แห้งดอกไหลค่อยๆน้อยๆนะครับ ไหลบ่แห้ง จักน้อยก็ได้มาใส่หม้องซี่เลยครับพี่น้องบุกกว่านี้จักน้อยกัน อืม อย่างนกเขา ห้องกันแซวครับจะเป็นคำๆมานะครับ เสียงนกเขาครับเสียงกระแตก็ห้องอยู่นะครับ เสียงกระแตก็ห้อง พวกกระแตยังกันร้ายครับพี่น้อง พวกกระแตกระรอก พี่น้องเมื่อซ้ำนี้นะครับพี่น้องถ้ารุ่นมื้ออื่นเช้าด้วยครับ มื้ออื่นเช้าอ่ะพุ่นและอีกเทื่อนึงครับ สิมานบ่ครับมื้ออื่นเช้านี่รับมื้อนี้ก็ ขอลาก่อนครับ คุณหลายๆครับสวัสดีครับ